สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะคะ ว่าจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะ อันคำทำนายนี้ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า เอ่อ ตุลาคมนี้นะคะ อ่ะ กวางจะใช้ทั้งหมดสองสำรับด้วยกันก็คือไพ่ทาโร่ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นไพ่คำแนะนำเนาะ เป็น Love Oracle ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะที่คนโสดก่อนและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่สามารถกรอได้เลยนะคะ มาดูกันที่คนโสดธาตุดินนะคะ ธาตุดินยังรู้สึกว่าอยากทำงานไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าบางคนกลัวความรักมากมายเนอะ ห้าถ้วย สิบดาบเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของอดีตนะคะ ที่ยังคงฝังอกฝังใจ สิบดาบเนี่ยคือมันทิ่มแทงมากๆเลย มัน มันเจ็บปวดอะ มันนึกทีไรมันก็เจ็บปวดทุกที มันขยาดไปเลยประมาณนั้นนะคะ ห้าถ้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีต เรายังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของเดิมๆ อันนี้เห็นไหม มันเหมือนเป็นมรสุมอะ อยู่ในหลุมดำอะค่ะ ยังคงเป็น อะไรที่เรารู้สึกว่ามันลืมไม่ลงอะ มันลืมไม่ได้ มัน มันไม่ใช่แค่ลืมไม่ได้นะ มันเหมือนความรู้สึกเจ็บปวดตรงนั้นมันยังคงอยู่อะ เออ มันยังคงอยู่ในจิตใจอยู่ มันยังจำความรู้สึกแบบนั้นได้อยู่เลยนะคะ ดังนั้นเวลาใครที่เข้ามาไพ่ราศี เอ่อ ไพ่ของ Justice เนี่ย มันเป็นอะไรที่ต้อง ต้องชั่งใจ ต้องคิดนานมากๆเลยว่าเวลาคนนึงเข้ามา หรือว่าใครเข้ามาก็แล้วแต่ คุณจะชั่งใจมากๆ จะไปต่อดี จะไม่ไปต่อดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นสำหรับคนที่มี มีคู่แล้วหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้ามันได้รักแล้วมันคือรักไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีเข้ามาให้เลือกเงี้ย คุณยังคงชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกดีไม่เลือกดี ฉันจะไปทางซ้ายดีหรือฉันจะไปทางขวาดี แบบนี้นะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มันก็มีคนเข้ามาเนอะ อาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้ ธาตุลมนี่ก็คือมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ แต่ก็อย่าจะไปยึดติดในเรื่องของราศีมากนักนะคะ ก็เอ่อมีคนเข้ามาแหละนะคะ เอ่อ เนี่ยเข้ามาจากการที่คุณเดินทางไปทำงานต่างๆ เพราะคุณอยู่โฟกัสอยู่กับเรื่องของการทำงานถูกไหมคะ เออ คุณอาจจะ เอ่อ เวลาไปเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอย่างเงี้ย อาจจะได้เจอใครเข้ามาเจอสังคมใหม่ๆเข้ามา แต่คุณก็ยังไม่ ไม่เปิดใจเท่าไหร่ เพราะยังไง เพราะว่ามัน มัน มันเจ็บอะ มันกลัวเจ็บอะนะคะ อืม พอเข้าใจอยู่นะคะ มันก็เลยแบบว่า เฮ้ย ยังไงดี ก็ ก็ลองดูแล้วกัน บางทีอ่ะเปิดใจนิดนึงก็ได้นะคะ เปิดใจลองคุยก่อนก็ได้ เพราะมันไม่ใช่คุยกันแล้วแล้วแบบปุ๊บปั๊บแล้วมันจะใช่เลยเนาะ มันต้องคุยเรียนรู้นิสัยนะ กว่าจะไปถึงจุดๆนั้นว่าเราจะต้องตกลงคบกับใครคนหนึ่งอ่ะ มันก็คงต้องใช้เวลานะคะ ดังนั้นก็เปิดใจ อ่ะมาดูไพ่ Love Oracle นะคะ ที่ให้คำแนะนำเป็นไพ่คำว่า Guarded เนอะมันเหมือนกับการป้องกันนะ กวางไม่ได้มองในแง่มุมของการว่าที่คุณจะต้องแบบ ปิดใจ หรือ เออเหมือนแบบล็อกกุญแจใส่หัวใจของตัวเอง แต่ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าตัวคุณนั้นน่ะ มีภูมิต้านทานแล้ว มันมีภูมิต้านทานจากรักครั้งเก่าแล้วนะคะ แต่อยากให้แบบว่ามองใคร แต่อย่าแบบ ไปทุ่มเทใจอ่ะนึกออกไหมไปทุ่มเทใจแบบว่าไปปล่อยใจให้เขาหมดเลยอะไรเงี้ยใครเข้ามาก็แบบ say yes อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ก็คืออาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยแบบว่าเออสร้างภูมิคุ้มคุ้มกันไปเรื่อยๆค่อยๆคุยไป ค่อยๆรู้จักเขาไปว่าเขาเป็นยังไง นิสัยใจคอเป็นยังไง ภูมิฐานเป็นยังไง background เขาเป็นยังไงเนาะเพื่อที่ว่าเวลาเราคบกับเขาไปยาวๆเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะเออมันเป็นแบบนี้ซะมากกว่าไม่ใช่แบบปิดใจแต่ว่าให้เราอะป้องกันตัวเองอย่าปล่อยปล่อยตัวปล่อยใจมากเกินไปนะคะบางคนอาจจะแบบปล่อยตัวปล่อยใจมากเกินไปอ่ะอ่ะถ้าเป็นนะมันตามหลักวิทยาศาสตร์นะผู้หญิงอะเรามักจะแบบว่าให้ความรู้สึกเขาไปเยอะมากเลยอะแบบว่าแป๊บๆเราก็ให้ความรู้สึกได้แล้วอะไรเงี้ยเออเคยได้ยินมาที่แบบในอินเทอร์เน็ตเขาพูดว่าเออบ้านเธอแค่ปากซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออมันอารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะแต่อย่าให้มันเป็นถึงขนาดนั้นเลยนะคะเราค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะคะอ่ะอันนี้สำหรับถ้าคนโสดธาตุดินนะคะจบไปแล้วเดี๋ยวกวางจะขอไปเปิดไพ่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนค่ะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ก็ยังคงขมุกขมัวอยู่เพราะว่าคู่ของคุณนะคะหรือว่าตัวคุณนั้นยังคง เอ่อโฟกัสไปเรื่องของการหาเงินการทำงานอยากจะมีฐานะที่มั่นคงประมาณนี้นะคะคนที่คุณดีลอยู่นะคะอาจจะเป็นเอ่อชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะธาตุน้ำก็มีราศีเอ่อมีนกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกหรือว่าคนธาตุดินก็ได้ค่ะก็คืออืมได้นะได้เหมือนกันหมดเอ่อตัวคุณนั้นหรือตัวเขาเนี่ยยังคงโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินเพราะมีแต่ไพ่เหรียญไพ่เหรียญไพ่เหรียญขึ้นมานะคะหรือไม่เขาก็อาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณมากนักนะคะทำให้คุณจะต้องคอยตามเขาอยู่ตลอดเวลาเขาอยู่ตรงไหนเขาทำอะไรนะหรือว่ามีความคิดถึงอยู่เขาตลอดเวลาแล้วเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจคุณมากนักพอเวลาเขาที่เขากลับมาเนี่ยเขาก็จะมีคำพูดหวานๆกับคุณตลอดเวลาเลยคุณอยู่กับคนหวานๆน่ะคุณอยู่กับคนที่แบบว่าโรแมนติกนิดนึงอ่ะหรือว่ามีคำพูดอะไรนิดนึง นิดเดียวนะคะหรือว่ามีการกระทำนิดนึงเข้ามากอดนู่นนี่นั่นคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยยอมแล้วอ่ะคือรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าฉันแบบหัวใจฟูแล้วแค่นี้ก็โอเคอะไรประมาณนี้นะคะแต่จริงๆน่ะมัน อันนี้กวางจะกวางจะอ่านให้เป็นสองแง่ละกันนะคะ ในแง่แรกนะคะ กวางมองว่า อันเนี้ยให้ระวังไว้นิดนึงว่าการที่เขาหายไป การที่คุณต้องตามเขาตลอดเวลา การที่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ว่าง ฉันต้องทำงานนู่นนี่นั่น เขาอาจจะมีใครของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะไพ่ Empress เนี่ยหมายถึงว่าการที่แบบ เหมือนเขาแต่งงาน หรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นไปได้ อันนี้คือหนึ่งกรณีนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็หมายถึงว่าตอนนี้เขาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เพื่อให้มีฐานะมั่นคงที่จะทัดเทียมคุณ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนได้มากขึ้น การที่ความสัมพันธ์เอ่อการที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย เพราะว่าตัวคุณอาจจะมีมาตรฐานสูง หรือตัวคุณนั้นอาจจะมีฐานะที่มากกว่านะคะ ฐานะที่แบบว่าเออสูงกว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องตามคุณตลอดเวลา เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินทำให้เขาต้องกังวลในเรื่องของเงิน เพื่อที่จะเออมา support คุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะอืมอันนี้คือสองกรณีที่กวางมองนะคะเออกวางยังไม่อยากจะฟันธงไปแค่กรณีเดียวเพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมอยากจะอ่านให้กว้างๆให้ทุกคนแบบว่าหลายๆเคสหลายๆเคสเนี่ยเข้าใจนะคะ อ่ะแล้วเรามาดูไพ่ของคำแนะนำกันว่าไพ่คำแนะนำอ่ะมันจะเป็นยังไงนี่คือไพ่ของ Love Oracle Card นะคะไพ่ Love Oracle Card บอกว่า trust ค่ะก็คือความเชื่อใจความไว้วางใจอ่ะเนาะนะมันไม่ใช่แค่ความไว้วางใจเกี่ยวกับเขานะว่าคุณต้องในกรณีแรกที่กวางบอกไปแล้วนะว่าเขาอาจจะมีบ้านอีกบ้านหนึ่งหรือเปล่านะคุณอาจจะต้องแบบเออมีความวางใจเขาหน่อยเขาบอกว่าเออจะไปทำงานก็คือทำงานการที่เราไม่ไว้วางใจเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับ เออเหมือนถ้าเกิดเรามองในแง่เขาเอาใจเขามาใส่ใจเราอะถ้าเขาไม่มั่นใจในตัวเราเขาไม่เชื่อใจตัวเราเราก็รู้สึกหงุดหงิดเนาะเออมันก็ทำให้การที่มีชีวิตคู่ไปต่อเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเราอาจจะต้องมีการไว้วางใจเขาหน่อย นิดนึงถ้าเรายังไม่ได้จับได้คาหนังคาเขาอะนะคะ เออแล้วก็ trust เนี่ยคือเชื่อกวางอีกอันนึงนะกวางคิดว่าเชื่อตัวคุณเองอะ เชื่อตัวคุณเองว่าคนคนนี้คือคนที่โอเคละคนคนนี้ไหนไหนไหนเราก็เลือกมาแล้วคนธาตุดินจะเป็นอะไรที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะเออถ้าไม่ถ้า ไม่ค่อยปล่อยตัวปล่อยใจเท่าไหร่นะคะก็ค่อนข้างที่ชัดเจนดังนั้นก็คือแบบว่าในเมื่อฉันเลือกแล้วอ่ะ ก็เชื่อตัวเองสักหน่อยนึงนะลองเปิดใจไปอีกสักหน่อยนึงแล้วกัน ถ้ามันไม่สุดจริงๆอ่ะอย่าเพิ่งพอ <laughs> ถ้ามันไม่สุดจริงๆเราก็ไปต่อได้เนาะนะอันนี้ก็คือเป็นเอ่ออันนี้ก็คือในมุมมองของกวางนะคะอ่ะถ้าไม่ถูกใจใครกวางก็ต้องขอโทษด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่คนมีคู่กันค่ะ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะมีไพ่เก้าดาบนะคะ Chariot แล้วก็ The Wheel of Fortune ค่ะสามไม้แล้วก็ตามด้วย Magician นะคะ ไพ่เนี้ยมันออกไปทางแนวของคนที่มีคู่แล้วก็อยู่ห่างไกลกัน เป็น long term relationship เนอะไม่ใช่ long term กวางพูดผิด long distance ค่ะ ก็คืออยู่ห่างไกลกัน คุณอยู่ที่หนึ่งเขาอาจจะอยู่อีกที่หนึ่ง สามารถคุยได้ก็คุยแค่โทรศัพท์ เขียนจดหมาย ส่งนกพิราบ ประมาณนี้นะคะ อืมนะ ดังนั้นคุณเนี่ยมีความเครียดมากๆเลยนะ กังวลเกี่ยวว่าตัวเขาเนี่ย ตัวเขาจะเป็นยังไง เขาทำอะไรอยู่ เขาจะมีใครไหมการงานของเขาเป็นยังไงบ้าง คุณกังวลไปหมดเลยอะค่ะ เกี่ยวกับตัวเขาบางทีกังวลจนนอนไม่หลับ ติดต่อเขาไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ย มันก็มีบ้างเนอะในการที่เป็นปัญหาของคนที่ long long distance นะคะ เอ่อ ตอนนี้กวางคิดว่า เอ่อ ที่เขาไปเนี่ยเขาอะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองอะเนอะให้ตัวเองมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการงาน หรือว่าหาโอกาสอะไรใหม่ ๆ อะไรในชีวิตนะคะ เพื่ออาจจะเข้ากลับมาแล้วเป็นเป็นที่ภาคภูมิใจให้ตัวเราอะได้นะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นเอ่อ vice versa ได้คือสลับกันได้ไม่ตัวเขาก็ตัวคุณนะ สลับกันได้ใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในที่ห่างไกลนะคะ แต่ว่าให้เชื่อเถอะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วล่ะค่ะนะ เป็นคนที่มีความสามารถแล้วเมื่อเขากลับมาเมื่อไหร่นะคะ เขาจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมากๆเลยอะค่ะ ให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ ไม่ใช่ทางที่ไม่ดีค่ะ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปเครียดเลยนะคะว่าว่าการที่เขาอยู่ห่างไกลแล้วเขาจะมีใคร เพราะไพ่ตรงเนี้ยไม่ได้ขึ้นมานะว่าเขาจะมีใครนะคะ คนที่คุณดีลอยู่อาจจะเป็นราศีกรกฎก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้ธาตุไฟมีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะ นะอย่าอันนี้พวกราศีเนี่ยอย่าเพิ่งไปโฟกัสอะไรกับมันมาก แต่ว่ากวางอ่านไปตามไพ่นะคะ เอ่อ จริงๆแล้วอะเชื่อใจเถอะอย่าเพิ่งไปเครียดนะ การที่เขาไปเนี่ยเขาต้องแสวงหาอะไร The Wheel of Fortune คือเหมือนไปปรับเปลี่ยนชีวิตอะให้กลับมาแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะนะคะ อย่าเพิ่งไปเครียดเลย เพราะในนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องของผู้หญิงอะไรด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Love Oracle นะคะว่า Love Oracle เนี่ยบอกอะไรกับเราบ้าง Love Oracle บอกว่า Hope เห็นไหมเราจะต้องมีความหวังนิดนึงอะค่ะ การที่เหมือนบางทีคุณอาจจะหมดหวังกับเขาไปแล้วว่า เฮ้ย การที่เขาอยู่ไกลๆเนี่ย มันจะคงกลับมาอยู่ด้วยกันไม่ได้ละ หรือว่า เออเราคงไม่ได้มีชีวิตปกติ ไม่ค่อยไม่ได้มีชีวิตคู่เหมือนคนปกติแล้วนะอย่าพึ่งนะคะ บางคนเนี่ย เออมีบางคนบางมีดวงบางดวงนะที่จะต้องอยู่ห่างไกลกันอยู่ห่างไกลกันแล้วก็ดี เออ ต่างคนต่างดีการงานก็ดี แต่ว่าเขาก็ยังรักกันได้อยู่นะคะ เนี่ยเราจะต้องมีความหวังเห็นไหมแล้วดูไพ่นะ ดูดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมเป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายคริสนะ เออกำลังจูจุ๊บกันนะคะ ก็แสดงว่าเราต้องมีความหวังเนาะ เออหวังว่าความรักครั้งนี้มันจะต้องเป็นไปได้ ความรักครั้งนี้มันจะต้องดี การที่เขาไปเนี่ยเพื่อโอกาสของตัวเขาเอง บางทีเราต้องยินดีด้วยค่ะว่า เออเขาไปเพื่อโอกาสของเขาเนาะ แล้วกลับมาแล้วเราก็จะได้แบบ เออเราจะได้ภาคภูมิใจตัวเขาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือจบไปแล้วสำหรับคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ สามารถเอ่อ แอดไลน์มาได้เลย เดี๋ยวกวางจะขึ้นไลน์ไว้ให้อยู่ด้านล่างนะคะ วันนี้กวางขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ